Hello, what's up guys ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KEWFER Channel นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม GTA V หรือ GTA 5 นั่นเองนะครับ ที่อยู่บน PC หรือบนอะไรก็ตามแต่นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะมาสอนโหลดใน Android นะครับ Android ให้พิมพ์ใน Google ว่ายังไม่มีนะครับ <laughs> โอเค นี่คือบทสรุปนะครับ ก็คือว่า GTA 5 หรือ GTA V เนี่ย มันยังไม่มีในมือถือนะครับ ก็เห็นหลาย ๆ กลุ่ม หลาย ๆ กลุ่มใน Facebook เนี่ยนะครับ เถียงกันว่ามันมีแล้วมันมีแล้ว แต่มันโหลดไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คุณโดนหลอก <laughs> ไอ้สัตว์โดนหลอก โอเคนะครับ ใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม นี่คือคลิปหลอกชัดๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย